สวัสดีพี่น้อง พามากิน ข้าวตอนเย็นของพนักงานนะครับนะอยู่ร้านอาหารมีซีเฮ็ดนี่แหละพี่น้องนี่ เห็นไหม บรรยากาศอยู่ในร้าน70ที่นั่งพี่น้อง บรรยากาศสวยๆ ก่อนกินสปาเกตตี้นะพี่น้องนะ ก่อนกินสปาเกตตี้นะพี่น้องนะ นี่ ไปครับไปลุยกับพีซี ครับเป็นเมนูที่จานเดียวได้พี่น้องนี่ ปาเกตตี้ ปาเกตตี้ไข่ดาวกุ้งเลยพี่น้องนี่ <laughs> กินอยู่แล้วมาเอาบรรยากาศอีกหน่อยนะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> มาพี่น้องลุยเฮา จานเดียว แล้วกินอะไรหรอวะพี่ซีก็บ่กินนั่นหรอกพี่น้อง แต่อยากกินจานเดียวง่ายๆ ไข่ดาว กุ้งตัวใหญ่ๆ ฉ่ำๆเลยพี่น้อง แล้วกินกันหลายเลยพี่น้องผัดกุ้งผัด อย่างเต็มเลยพี่น้องในครัว ข้าวกับข้าวเย็น แล้วพี่ซีอยากกินสปาเกตตี้อะไรมื้อนั้น อากาศเริ่มหนาวพี่น้องเดี๋ยวใครก็ยาก ไข่ดาว ลองวิวเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะ <laughs> กุ้งตัวใหญ่ๆนี่ไข่ดาว กุ้ง <laughs> ผัดสปาเกตตี้ไข่ดาวกุ้งตัวใหญ่ๆลาบปลากระป๋องมีเพิ่งผัดกุ้งให้ถั่วลันเตา ทำมีอะไรพี่น้อง <laughs> เอาบรรยากาศด้านหาด